ป๊าด อันนี้ดอกกุหลาบคืองามนะครับนี่
ครับ บ้านดินเนาะ มันเป็นบ้านที่สร้างได้ตามจินตนาการของเฮา เฮาอยากได้รูปแบบใด เฮาอยากได้ลายแบบใด วัสดุอุปกรณ์ของเฮา เฮาบ่ได้ซื้ออยู่แล้ว มันมีในธรรมชาติครับ ถ้าเกิดว่าเฮามีความรู้เกี่ยวกับศิลปะอิหยัง เฮาก็มาปั้นรูปอิหยังก็ได้ครับ ตามจินตนาการของเฮาเลยครับ แล้วบัดทีนี้ข้อดีของบ้านดินอีกก็คือว่า ถ้ากลางวันบ้านจะเย็นข้างในเนาะ อุณหภูมิจะต่างกัน 1-2 องศา เหตุผลเพราะว่ายิ่งกำแพงหนาบ้านข้างในก็จะยิ่งเย็นครับ เวลาผนังของเฮาเนี่ยมันโดนแดด ความร้อนมันจะค่อยๆ แพร่กระจายเข้าไปถึงข้างในก็ตกมาตอนค่ำแล้วครับ บ้านเฮากับข้างในก็ยังเย็นอยู่ครับ กลายเป็นว่ากลางวันเย็น กลางคืนอุ่นครับ ครับ นี่ก็คือเป็นดินเฮา เป็นบล็อกเฮาที่เฮามาต่อกันจังซี่ครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นช่องระบายอากาศเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาฝั่งนี้ก็เป็นหน้าต่างครับ ก็บ่ได้มีหยังมากมาย ก็หน้าต่างก็คืออย่างกับบ้านปูนนั่นเลยครับ ใส่วงกบเข้าไปก็ลักษณะวิธีการสร้างก็คืออย่างบ้านปูนนั่นเลย ไผที่สร้างบ้านเป็นเกี่ยวกับบ้านปูนกับบ้านดินก็เฮ็ดเป็นครับ ความหนาของก้อนอิฐจะอยู่ประมาณ 20 เซนครับ เป็นหยังเฮาคือต้องเฮ็ดผนังหนา บ้านดินของเฮามันบ่มีเสานะครับเนาะ บ่มีเสากลาง เฮาจะเอากำแพงเป็นเสา แต่ทีเนี้ยเฮาก็เลยต้องเฮ็ดให้ผนังรับน้ำหนักได้นำครับ ซุ้มประตูนี่เฮาก็เป็นปีกไม้ของเฮาครับ ที่ว่าเฮาบ่ได้ใช้ประโยชน์ เฮาก็เอามาแปะเอาครับ แปะใส่กับดินครับ เพื่อที่จะให้เป็นซุ้มประตูของเฮา ก็คือบ้านดินเนาะ ก็คือไผมีศิลปะก็ใส่ได้เต็มที่เลยครับบ้านดิน อันนี้คือสุขใจปลายฝันเนาะ ก็คือประมาณว่าเฮามาอยู่แบบอยู่ในดงในป่า อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาของเฮา เฮามีความสุขครับ ก็คือบั้นปลายชีวิตอยากได้อยากอยู่แบบนี้ครับ